สวัสดีค่ะ พี่ศรีรัตน์นะคะเพื่อนๆ โอ้ย นะ ลมมาก็แรงแรง มาแค่ลมเนาะ ฝนยังไม่ทันลงนะคะเพื่อนๆ แต่กล้วยนะลงแล้ว <laughs> เอ้ย เละเลยค่ะนน นู่นนะ ไอ้กล้วยต้นสูงเทียมฟ้าพี่นี่เด้อ ลงมาแล้วค่ะเพื่อนๆ โอ้ย เทวดาก็คงคิดว่า โอ้ย ต้นกล้วยมันสูงเนาะ พี่ศิริจะเอาลงแบบไหนเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอากล้วยลงให้คงจะว่าเนาะ โครมลงมาเลยค่ะ พี่น้องเอ้ย นะ นู่นนะกล้วยพี่ศิริ กล้วยหอมหักไปเลย ต้นหนึ่ง เหลือต้นหนึ่งนะ ก็ไม่รู้มันจะช้ำหรือเปล่านะพี่น้องนะ พี่ก็เอาไม้ค้ำไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยมาแต่งมันทีหลังนะคะ โอ้ย ตายตายตาย ต้นกล้วยมันต้นใหญ่เนาะพี่น้องเอ้ย ทั้งใบทั้งเครือมันนะฮะ ลูกมันใหญ่เนาะ ดูสิพี่น้องเอ้ย ดู ตัดออกมาเรียงซับลาบอยู่ <laughs> เรียงซับลาบอยู่เนี่ยพี่น้องเอ้ย ดูดิ หวีเบลเลอร์เบล่าเพื่อนๆเอ้ย ดู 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 ดูพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งลูกมันพุ่นอ่ะ โอ้ย มันหนักค่ะ ลมมาโยกมาทีเดียวเลย โน้มลงมาเลย พี่ก็คิดอยู่เหมือนกันว่า โอ้ย ถ้าจะตัดลงจะเอาลงแบบไหนนะ อืม พอดีเลย ลมมาก็โยกมันลงมาเลยค่ะ นี่ เรียบร้อยไปแล้วนะฮะ ได้กี่หวี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดหวี พี่น้อง
งามมาก
เจ็ดหวีแล้วก็หวีหนึ่งนี่ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบเจ็ด ลูกนู่นเนอะ หวีละสิบเจ็ดลูกพุ่นนะพี่น้องเอ้ย โอ้ยเหงือดไหล ตาย ตายคักคัก อืม มันจะหวีใหญ่ๆค่ะพี่น้องนี่นะ เพราะว่าต้นมันใหญ่ โอ้ย ได้ยินเสียงฟ้าไหม ไปแล้วเด้อพี่น้อง มาถ่ายคลิปให้เบิ่ง กล้วยพี่ศรีรัตน์ลงแล้ว แต่ฝนยังไม่ลงหรอกค่ะ ไปแล้ว ไปไป